สวัสดีครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ จาก YouTube NB Review Channel ก็วันนี้วันที่เราเจอกันก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ พศ 2564 นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราชมรีวิวทดสอบภาคสนามของ Samsung Galaxy K Zoom ไปแล้วนะครับ วันนี้พี่โนบิตะจะมาสอนวิธีการปรับตั้งค่าเซตค่าของ Samsung Galaxy K Zoom เพื่อใช้ในการบันทึกภาพดวงจันทร์ที่คมชัดนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งภาพดวงจันทร์เอาไว้ให้ดูท้ายคลิปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับ ปลดล็อกโทรศัพท์ก่อนนะครับ ปลดล็อกหน้าจอก่อนเลยนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นมือถือติดกล้องของ Samsung เขาอะครับ มันถึงมีเมนูโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็ให้เรากลับไปกล้องก่อนนะครับ ให้เข้ากล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วให้ไปเลือกโหมดนะครับ ตามนี้ครับ จากนั้นให้เลือกโหมดเป็นเลือกด้วยตัวเองนะครับ เลือกด้วยตัวเองนะครับ ทีนี้ แล้วทีนี้ ก็ให้เราปรับนะครับ1ทับเวลาในการรับแสงนะครับ 45 เซก F นะครับ ถ้าเราซูมมันก็จะปรับให้เอง EV ก็ปรับให้เองนะครับ ISO ก็ปรับเป็น100จากนั้นซูมให้ได้ 20 เท่านะครับ ซูมเลนส์ให้ได้ 20 เท่า เจอดวงจันทร์ปุ๊บให้กดถ่ายออกมานะครับ นี่ก็คือภาพถ่ายตัวอย่างของดวงจันทร์นะครับ อันนี้พี่ถ่ายเองนะครับ นี่ครับ นี่คือภาพถ่ายดวงจันทร์ ไม่ต้องทิ้งไว้ท้ายคลิปหรอกครับ เอาให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ความคมชัดนะครับ เนี่ยครับผม พี่เองก็เพิ่งศึกษาเอา มันก็ใช้ได้นะ นี่ครับ แบบนี้ครับผม เมื่อเราปรับ EV แล้วมันก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้น แล้วเราก็สามารถใช้ถ่ายจันทรุปราคาได้แล้ว ไม่ยากครับ ตั้งค่านิดเดียวก็สามารถถ่ายได้แล้ว นะครับ โอเค หวังว่าจะทำได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้คลิปสั้น สวัสดีครับ